สปอยของมังงะวันพีชในตอนที่ 1159 ในตอนนี้มีชื่อตอนว่าเกาะแห่งโชคชะตา โดยหน้าปกตอนนั้นก็จะเป็นเรื่องราวที่ยามาโตะเธอนั้นได้กลับไปที่เมืองหลวงดอกไม้ ส่วนเนื้อหาในตอนนี้ก็ได้มีการเปิดเผยว่าแช็กกี้เธอนั้นถูกจับตัวไปจากเกาะฮเจโนสึซึ่งข่าวนี้นั้นได้สร้างความตกตะลึงไปยังคนทั่วโลก โดยที่ 38 ปีก่อนกาลิงเขานำมาที่กอดวาเล่แล้วเขาเนี่ยก็โจมตีใส่แม่ของแชงแล้วก็แชมล็อกเพราะว่าเขานั้นต้องการพาตัวเด็กๆไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์แมริโจพ่อของเขา ซึ่งในตอนนั้นดากอนเขานั้นอยู่ที่กอดวาเล่เหมือนกันซึ่งในตอนนั้นดากอนนั้นยังเป็นทหารเรือและเราก็จะได้เห็นว่าในตอนนั้นเนี่ยคูมาจินี่และก็ไอวานคอฟกำลังถูกพาตัวไปที่กอดวาเล่ด้วยเรื่องของทาสส่วนมอร์แกนในวัยหนุ่มก็กำลังปล่อยข่าวที่กอดวาเล่ไปยังเกาะโจรสลัด ตัดภาพไปที่ล็อกเขานั้นได้เจอกับฮารานอีกครั้งในระหว่างเดินทางไปที่กอดวาเล่ซึ่งล็อกนั้นก็ได้เปิดเผยเหตุผลว่าเขาเนี่ยเดินทางไปที่กอดวาเล่นั่นก็เพราะว่าเขาเป็นห่วงความปลอดภัยของครอบครัวเพราะว่าดูเหมือนว่าล็อกเนี่ยจะส่งแม่ของหนวดดำและก็หนวดดำไปอยู่ที่บ้านเกิดซึ่งสถานที่แห่งนั้นเนี่ยก็ดันเป็นเกาะกอดวาเล่ที่กำลังเกิดเรื่อง และในตอนนั้นก็ได้มีการเปิดเผยชื่อจริงของล็อกดีซีเบกว่าแท้จริงแล้วเขานั้นมีชื่อว่าเดวี่ดีซีเบกซึ่งเขานั้นเป็นลูกหลานตระกูลเดวี่ที่มีชีวิตกันมาอย่างลับๆและบรรพบุรุษของเขาเนี่ยมีชื่อว่าเดวี่ดีโจน และหลังจากนั้นล็อกและก็ฮารานนั้นก็ได้ต่อสู้กันแต่ว่าฮารานเนี่ยเขานั้นดูเหมือนจะจงใจยอมแพ้แล้วก็ปล่อยให้ล็อกนั้นเดินทางต่อไป และในตอนท้ายก็ได้มีการบอกนะที่กอดวาเล่เนี่ยรางวัลใหญ่ที่สุดที่อยู่ที่นั่นนั่นก็คือแจ็คกี้ที่ถูกจับตัวไป ส่วนทางด้านแม่หนวดดำแล้วก็หนวดดำในวัยเด็กเนี่ยพวกเขานั้นก็กลายเป็นทาสในการแข่งขันเหมือนกัน และในตอนสุดท้ายก็จะเห็นดากอนเจอกับแม่ของฉันที่เกือบตายตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยเธอนั้นได้ขอร้องให้ดากอนนั้นช่วยเหลือเธอด้วย และหลังจากนั้นเนื้อหานั้นก็ได้ตัดจบพร้อมกับข้อความที่บอกนะว่าที่หน้าวันพีชไม่งด โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดของสปอยในคลิปนี้นะฮะซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเรา ส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ